ไป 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 ไป
อ้าวโม อ้าวโม
มาแต่ไสวะ ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ค่อยๆ สบายดีป้าลุงลูก
ป้าลุง
โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังลูกอันนี้ ฮะ เจ้าหลิ้นรถบ่ลูก หลิ้นดินทราย โอ้ คือหลิ้นดินทรายแต่เช้าแท้นี่ ปาโธ่ รถดุดนาบ่ลูกอันนี้ ฮะ แม่นบ่รถดุดนานี่ ฮะ มันยังเต็มปากนะเบิ่งฮะ โอ้ ขี้ดินบ่ลูกนะ เบิ่ง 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 พ่อเช็ดให้ก่อน เฮ้ย พ่อเช็ดให้ไป รถดุดนาจน <laughs> รถอิหยังเกาะ เฮ็ดเสียงรถบ่นี่นะ เฮ็ดเสียงรถจนปากเมือกอันนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ เฮ็ดเสียงรถจนปากเมือกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เจ้า โอ้ เฮ็ดเสียงรถบ่แบบนี้นะ <laughs> โอ้ เจ้า คักแท้ ไผซื้อให้เจ้าไอ้ลูก ฮะ
อานนท์
อานนท์เอง อานนท์ซื้อเองบ่จ๊ะ
อานนท์
ฮะ อานนท์ ฟัง ฟัง พ่อสิถามดู มื้อนั้นไผเอาเงินให้เจ้านะ อานนท์ มื้อนั้นไผเอาเงินให้เจ้า เจ้าไปซื้อรถไหน ไผเอาเงินให้เจ้านะ ฮะ
อานนท์นี่นะ นี่นะ นี่นะ
อย่าลืมไหมลูก อย่าลืมไหม อ๋อ ไปหลิ้นคันยานี่เนาะ อานนท์เนาะ นี่เนาะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันเถียงของบ่าวแสนเองพี่น้องเอ้ยเนาะ เถียงไฮ่เถียงนานี่แหละ เออ เดี๋ยวพ่อไปนำหลังลูก แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวสิพาอันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นมาเบิ่งอันนี้ก่อน นี่พ่อแม่พี่น้อง อันฮังนกกระจอกเนาะ ฮังนกกระจอกบ่คือฮังนกอีหยังแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าเนาะ นี่ บ่าวแสนซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะ เฮาก็เห็นอันมันงามอะนะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ เลยซื้อมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็งามอีหลีเนาะ บ่าวแสนซื้อมาวานเนี่ย เอามาแขวนไว้ตามมันตัวหน้าเถียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนั้น จะมีจักฮังบุญนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดฮัง เก้าฮังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวแสนให้บ่าวต้าเพิ่นฮังหนึ่งเนาะ ไปลง ลง ลงบุลุ ไป เจ้าจะไปรุดนาบ่นะ รุดนาไสลูก โอ้ ไสล่ะ เออ บัวหดผักลูก อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังฮกอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นพากันแกะงิ้วแกะหยังอยู่นะพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแกะบ่ทันได้แล้ว เพิ่นก็ยังบ่ได้ ก็เลยแบบยังบ่ได้อนามัยเนาะ พุ้นแหละ ถ้าแกะแล้วพุ้นแหละ เพิ่นจั่งสิได้ปัดกวาดพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นยังแกะบ่แล้ว ยังสิเอามาอีกอยู่เนาะ ก็คือว่าแหละ ช่วงนี้ก็ได้มีงิ้วมีหยังพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นสวนผักเนาะ สวนพ่อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสวนก๊อกกันนะพ่อพี่น้องเนาะ บ่แม่นสวนผักดอก สวนก๊อกนี่ นี่เฮาพี่น้อง น้ำก๊อกบ่าวแสนเนี่ยก็คือกันกับอันว่าบ่าวแสนไปทั่งให้กับเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ ส่วนหลายก็อยู่บ้านกันเนาะ เขาเจ้าสิมักเฮ็ดแบบนี้อยู่บ้านพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ นี่ เฮาสิพากันหยุมเอาจั่งซี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่เฮาเฮ็ดเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดดีมันก็ใช้ได้โดนพ่อพี่น้องเอ้ย ไม้ก็เนาะ ถึงมันสิเป็นไม้ก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ทนนะ อันนี้ก็สิเป็นบ่าวแสนเฮ็ดเองเนาะ นี่ เป็นเสาไม้แลงเนาะ เฮาเจาะแล้วก็เอาเหล็กใส่นี่พ่อพี่น้องเอ้ย สิเป็นลักษณะนี้เนาะ ก็ถือว่าทนพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้โดนแหละเนาะ เพื่อสิหักสิเพก็ โอ้ โดนเติบแหละพ่อพี่น้องเอ้ย มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเฮานั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นอันเครือกะฮอเนาะ มีเครือกะฮอพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาแนะนำมัน เครื่องปลูกของฝังก่อนเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาพ่อพี่น้องเอ้ย มีกกพร้าว ต้นอ้อย ต้นม่วงเนาะ นี่ กะหลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกของฝังก็ได้ นี่เนาะ มีต้นม่วงนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องอาบน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าน้ำก๊อกอยู่นี่เด้พ่อพี่น้องเอ้ย กะคันว่ามีเงินบ่าวแสนก็ว่าสิซื้อไฟกับไดปุ่มมาใส่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีเงินเนาะ ก็เลยบ่ทันได้พาซื้อพี่น้องเอ้ย ว่าอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์มาต่อใส่ แล้วก็ไดจรวดมาต่อใส่เนาะ เฮาก็ยังบ่ทันมีเงินซื้อพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อยากได้อยู่เนาะ ไปลูกว่าไปเล่นอยู่ปะ
จอย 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 จอย
โอ้ เพิ่นก็สิเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำก็กำลังใกล้สิเสร็จแล้วนี่แหละ ห้องน้ำก็
จอย จอย จอย
มื้อนี้ก็นอนนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็เมือนอนบ้านพ่อพี่น้องเอ้ย
นอนบ้าน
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 นอนนาบ่มื้อนี้ลูก
นอนนา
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 จะนอนนากับไผลูก หืม นอนนากับไผ นี่ก็เล่นตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไล่รถ เปลี่ยนคันใหม่เลย คันรถก็ได้ จักคันแล้วรถนี่ลูก หลายคันนะบ่เพนี่
หลายคันเพ
โอ้ เป็นยังไงมันเพไวแท้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นตะกบพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงของบ่าวแสนเองนั่นแหละ อันนี้ก็แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดร้านค้านำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขายเครื่องขายของนำแต่ก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเนาะพี่น้องเนาะ สวนนั่น กอไผ่กอหยังนี่แหละเนาะ แล้วก็จะมีกอหน่อไม้นำพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ ตอนนี้ก็ตะเว็นกำลังสิโผล่ขึ้นมาพ่อพี่น้องเอ้ย อานนท์ก็กำลังตื่นนอนแล้วก็ลุกมาหลิ้นเนาะ ลุกมาหลิ้นตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีหมู่ อานนท์ก็ได้ <laughs> แต่ยามแต่ละมื้อ ฮะ ไปย้ายงัวไสลูก ไปย้ายงัวอยู่ไส
ย้ายงัว
งัวนุ่นบ่ งัวนุ่นมีจักโต
งัวนุ่นไหนอะ
งัวนุ่นมีจักโต
งัวนุ่นไหนอะ งัวนุ่น
เออ หล่าไปย้ายงัวบ่
นุ่นไหน งัวนุ่นไหน
อ๋อ ให้ลุดหน้าของเราพี่น้องเนาะ เห็นแล้ว ลองลุดเบิ่งเอาลูก ลุดเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เป็นหมอกๆ อยู่ เพราะว่าแดดบ่ทันได้แก่ปานใด บรรยากาศดีขนาดใดพ่อพี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะ โอ้ คักขนาดเลยพ่อพี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอางัวออกก่อนเนาะบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อานนท์เอางัวออกนำพ่อบ่ดุ ป้าเอางัวออกนำพ่อป้า เบิ่งพ่อสิหนีบไมค์ให้เจ้านี่ เบิ่ง เบิ่ง เจ้าอยากใส่ไมค์บ่ดุ โอ้ อานนท์ใส่ไมค์ได้ดิ โอ้ สบายดีป้าลุงบัดนี้ ใส่ไมค์ได้ สบายดีป้าลุงอยู่อะ อย่าไปกดมันดุ <laughs> บ่กด บ่กดก็อย่า บ่กดก็อย่าดุ บ่กดมันสิเพ มันสิแตกมือลูกเด้อ
ยัง
ฮะ
ไม้มัน
เออ ไม้ลูกเอ้ย เจ้าเคยเห็นบ่
เห็นอยู่
ฮะ เอ้า อย่าไปผิดมันกว่านะ <laughs> โอ้ย บ่ให้ผิดนี่ อย่าผิดลูก อย่าผิด บ่ต้องกดเลย
ผิดบ่นะ
เออ บ่ต้องกด บ่ต้องผิด
เอามา
ใส่ไมค์ให้เบิ่ง เจ้าบ่ต้องจับมันเด้อ เจ้าบ่ต้องจับมันเด้อ ใส่สิได้เด้อ นี่ โอเค บัดนี้ไป ไป บ่ต้องกดมันลูก บ่ต้องกด เออ ไป ไปเลยบัดนี้ โอ้ หล่อแท้เฮ้ยนี่ หล่อแท้นี่ อ๋อ หล่อขนาดเลยเบิ่งค่ะ อันนั้นคือหล่อแท้ ใส่สิบ่ลูก นี่ โอ้ คัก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 
เปิด
จังซี่เลย อันนั้น
เปิด
กราบสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนไฮ่นอนนา
เปิด
กับลูกชายคือเก่าเนาะ
เปิด เปิด
ลูกชายก็ค่อนข้างที่จะดื้อแหน่จักหน่อยมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เออ เปิดแล้วลูก เปิดแล้ว เปิดแล้วนี่เด้ เปิดแล้ว เอาไปเอางัวออกนำพ่อปะ เบิ่ง เบิ่ง คักๆๆๆ อันนั้นนี่ เอางัวออกนำพ่อบ่ลูก
เอางัวออกบ่
เอางัวออกบ่ลูก
เอางัวออก
งัวออกลูกเอ้ย เจ้าเคยเอางัวออกอยู่บ่
ไป เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะ เอางัวคือยังสองโตยังดูกันนี่ ไปใส่เบิดงัวเอานี่
งัวบ่เห็นมื้อหนึ่ง มื้อวานนี้
งัวบ่เห็น งัวบ่เห็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แตนตอด โอ้ย
แตนมาใส่ล่ะ
โอ้ย ตายแล้วก็ดิ
มีฮังแตนอยู่บ่
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตนตอดคออันนี้เนาะ อะไร คือช่วยแต่เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็นะ
งัวก็จะตื่น
บ่ มันมีฮังแตนในแต่เก่านี่นะ
เอ้า แต่เก่าถ้าพอแล้วคือเอาออกกูมื้อกูมื้อ
มันมีแต่ไหลมาเลยฮังแตนแบบนี้นะ ป้า เจ็บแท้ดู
เจ็บบ่
เจ็บแล้วเนาะ
หน้าด้านนี่
ฮะ
หน้าด้าน
หน้าย่านบ่
ย่าน
โอ้ ย่านเต็มเลย เบิ่งให้พ่ออยู่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ จนแรงอยู่
เป่าให้พ่ออยู่
อ๋อ โธ่ เจ็บแท้นี่
เอายา เอาอันไปเอาขี้ผึ้งใส่ก่อนไปปะ เอาขี้ผึ้งใส่ก่อนนะ ขี้ผึ้งอยู่เทิงพุ้นใด
อ๋อ โธ่ เอาก่อน เอาก่อน เอาออกก่อน เอาออกก่อน
เอาออกแล้วมันบ่บวมบ่
บ่ บ่บวมง่ายละ ฮังแตนอยู่ไสก่อ โอ้ นี่นะ ฮังแตนนี่เนาะ ฮังแตนน้อยๆ หนึ่งอันนี้ แต่เก่าก็เคยมีอยู่ แต่เก่าช่วงยามนานี่หลาย แต่เก่านี่ มันน่ะ มันบ่ค่อยตอดปานใด
อุ้ย
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
เอ้ย
ไอ้นนท์ย่านงัว
ไป มันเหลือสองตัวคอโลงัวก็ได้
ว้าย
วานนี่ตอน 3 โมงมันกินน้ำอยู่แล้วบ่เห็น
โอ้ย
บ่เห็นมันหมู่มันเลยบ่
บ่เห็นตัวสามตัวนั่นเด้ งัวแม่ขาวนั่นน่ะอยู่นำงัวแม่
ลูก
แม่อิน
มาจูงมาลูก จูงมา ฮะ จูงมาไว้ ย่านนะเว้ย
เฮ้ ย่านมัน
เออ ย่านงัวลูก ฮะ
มา
ดึงมา
ดึงมา
เออ จูงมา จูง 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพ่อเอากุกลักก่อน
เบมา ปูเบมา
เล่นมาได้น่ะ อันนู้นงัวมาได้ลูก ไป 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 ไป
อ้าวโม ว้าว
มาแต่ไสวะ ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ค่อยๆ แต่บางทีไปใกล้เด้อลูก ไปใกล้เด้อ งัวตัวนั้นน่ะ มันชนเด้ เบิ่ง พ่อสิตอกกกหลักก่อน พ่อสิตอกกกหลักอีกก่อน โอ้ มันกำลังมาพ่อพี่น้องเอ้ย งัวตัวนี้เนาะ <laughs> จะมันไปทางใดบุเมื่อคืนนี่ อยู่ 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 โอ้ สิไปทางน่ะ เออ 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 จักสิกินหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัวแต่ละมื้อก็ได้ ระวังกกหลักให้ลูกแหลมซ้ำ เบิ่งเด้อ ระวังเอ้ย มันเจ็บท้องเลย โย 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 หญ้า หญ้าก็บ่มีกิน งัวก็ หญ้าก็บ่มีกินพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่เฟืองแห้งเนาะ <laughs> รุ่นน้อยก็มักซอยพ่อขนาดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ กำลังปวดกำลังลุซ่ำนี่ เฮ็ดหยังก็อยากซอย ว่าใหญ่มาจักสิเป็นจั่งใดบุนี่ <laughs> จักสิซอยเวียกซอยงานพ่อแม่อยู่บ่นี่ <laughs> สิมัน จักบ่ฮู้ว่าสิดุมันแบบนี้หรือบ่ กะสิผูกแค่สองโตพ่อพี่น้องเอ้ย ยามนี้เนาะ กะไคแน่จักหน่อย เพราะว่ายามนี้เฮาสิผูกแค่สองโต แล้วกะที่เหลือกะเฮากะปล่อย เพราะว่าเฮาผูกแม่ใหญ่เพิ่นไว้ มันกะบ่มีผู้ใด ตัวใดพาไปนะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาไปลูก เออ บ่ตอบบ่พอกัน พาพ่ออุ้มมา อุ้มบ่ มา อึ๊บ ขี้ดิน ขี้ดิน ว้าเถอะ ไปเมือบัดนี้ไป
ไม่หมด
เออ ไม่เลยลูก
เนี่ย ได้ไหม
ใช่ไหมวะ หาใช่ไหมบ่
ไอ้
ตู้เลย ใช้ตู้เลย ฮะ
ตู้ไปเฮือน
เมือเฮือนเลย
เมือเฮือน
เออ ได้ขี้ดินแท้ตีนนี่ โอ้
น่ะ ย่างเอง
ย่างเองบ่ ไปใส่ย่างเอง โอ้ ขี้ดิน <laughs> หลิ้นตลอดเลยพ่อพี่น้องเนาะ ย่านงัวบ่ลูก ไล่มันไปบัดนี้ ไล่เป็นบ่ไล่งัวน่ะ ฮะ ไล่เป็นบ่ไล่งัวน่ะ โยโยโย <laughs> นี่พ่อพี่น้องเนาะ งัวกำลังใหญ่เนาะ อันนี้เป็นงัวของใช้เอง อันนี้กะเนาะ ลูกอันละสองสามตัวเลย โอ้ ตีนตีแล้วบ่จ้ะลูก โอ้ย หมอนี่
เก็บไว้ลูก
เก็บไว้นะ ไม่ลิ้นไว้ลูก แต่บ่มีลิ้นนะ เบิ่ง ค่อยใส่ให้ใหม่ ให้เบิ่ง เออ เบิ่ง <laughs> ไป
นี่
เออ อย่าไปเฮ็ดมันลูก เออ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เออ เปิดแล้ว นุ่นเปิดแล้ว เออ นุ่นเปิดแล้ว <laughs> กะโอเคเนาะ พ่อน้อง วันนี้เฮากะสิ หลังจากเอางัวออกผูก เฮากะสิไปเอาข่ากันเนาะ ข่า ไปเอาข่าไปลูกไป ข่ามากินกับจ้ำแจ่วไป
กับแจ่ว
กินหน่อของหน่อข่าไปแหละมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
อยู่นาเนาะ
ไป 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 จะไปต้องมันดุนะ ไป เอาหน่อข่ามากินกับจ้ำแจ่วไป ไผปลูกหน่อข่าไว้น่ะลูก ฮะ จักอยู่บ่
จักอยู่
ไผปลูกอะ
แม่ตู้
แม่ตู้ปลูก โธ่ แม่ตู้ปลูกไว้บ่ลูก <laughs> ช่างดี ข้าวก็บ่ค่อยกินพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เขากิ้วไปเลย <laughs> บ่ค่อยกินข้าวไปเลยอันนู้นนี่ นี่เนาะพี่น้อง งิ้วเนาะ งิ้วที่ว่าเพิ่นพากันแกะไว้นั่นเนาะ ไว้ยัดเสื้อยัดหยังพ่อพี่น้องเอ้ย ไข ไข ไขมาทางนี้
ขวบเอา
ขวบเอา เอ้า ไขออกคงสิง่ายแท้ อย่าขวบว่าซะ โอ้ย มักยากแท้อันนี้ ธรรมดามันเป็นไข่ที่เข้าง่ายแท้ หมายถึงว่าอย่าขวบเอา <laughs> คนแบบนี้ก็มีพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มักยากแหละอันนู้นนี่เนาะ
ไปเบิ่งข่าบัดนี้บ่
ไป อ๋อ ผู้น้ำหนองก็ใกล้สิบกบ่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
น้ำ น้ำ
โอเค เฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นกกบักนาวสีพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น มะนาวโฮ
มะนาวโฮ น้ำส้มเลยเนาะ
ส้มๆ อยู่ หมากสมปูมือ
โอ้ เฮาสิเอาในใดเด้บาดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
ลมพัดลม
เออ ประตูมาแล้วนะ เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง เฮาสิเอาข่าก่อน
ข่ามากินกับป่นแมงแคง ซื้อมา
ป่นแมงแคง
มีด้วยสองยอดนะ งาม
ไป อ๋อ นี่ เอาง่ายขนาดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ข่า อันนี้จะเป็นข่าน้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ข่าโลเนาะ เอาปลูกก็ได้หลายปีแล้ว อันนี้ก็ได้
ประมาณ 4 ปีแล้ว
เนาะ เฮายังบ่ได้ขนไปปลูกหม่องใหม่ ผู้คนนั้นไปผู้ใดผู้เดียวเพิ่น บ่มี มีงูบ่เนาะนี่เนาะ งูเงี้ยวได้นี่
ยังบ่ทันได้โสดเลย
เอาไว้มันโป่งใหม่เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ หลายขนาดเลยเนาะ ฝนตกมันเลยแตกออกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหลายดีบ่
เอาพอดีต้มกินบาดหนึ่ง เอากำหนึ่ง
อ๋อ หลายขนาดเลยนี่ โอ้ย พี่น้อง
ไปเบิ่งกอไม้นำแน่
ปลูกอันนั้นไปพุ่นเลย
ไปพุ่นเลย ลูกเอ้ย มาลูก แม่งอะไรก็ยืนซื้อมานี่
บ่าวแสนก็บ่เคยเอาข่าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิเป็นจั่งใดพุ้นนี่น่ะ
ไว้นี่แหละ
กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้เอาข่านี่เมือต้มกินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็บ่าวแสนก็สิไปเวียกเนาะบัดนี้ กะมื้อนี้เฮาก็มานอนนานะพี่น้องเอ้ย กะโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ กะต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปเนาะ กะสำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ